แนวข้อสอบพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำนวน สิบ ข้อพร้อมเฉลย ข้อ หนึ่ง หน่วยงานใดเป็นหน่วยงานหลักตามพรบฉบับนี้ในการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ กกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ งกรมควบคุมมลพิษ เฉลย ขคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ข้อ สอง ข้อใดคือหน้าที่ของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ กกำหนดพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ขจัดเก็บภาษีสิ่งแวดล้อม ขตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรม งจัดหาทุนให้กับองค์กรสิ่งแวดล้อม เฉลยกกำหนดพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ข้อ สาม พรบสิ่งแวดล้อมกำหนดให้ต้องจัดทำรายงาน อี ไอ เอ ในกรณีใด กโครงการที่มีผลกระทบต่อทัศนียภาพ ขโครงการที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง ขโครงการที่ใช้งบประมาณรัฐ งทุกโครงการของเอกชน เฉลยขโครงการที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง ข้อ สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร ก็ไม่มีหน้าที่โดยตรง ขอร่วมตรวจสอบคุณภาพน้ำ ขอเสนอแนะร่างพรบ งรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมระดับชาติ เฉลยขอร่วมตรวจสอบคุณภาพน้ำ ข้อ ห้า พรบนี้มีบทลงโทษกรณีใด ก็ใช้เสียงดังเกินมาตรฐาน ขอทิ้งขยะเปียกผิดถัง ขอปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำสาธารณะ งอการเผาขยะในพื้นที่รกร้าง เฉลยคอปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำสาธารณะ ข้อ หก คำว่าสิ่งแวดล้อมในพรบนี้หมายถึงอะไร กสภาพภูมิอากาศและสัตว์ป่า ขอสภาพแวดล้อมธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ขอสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ งอเฉพาะแหล่งน้ำและอากาศ เฉลยขอสภาพแวดล้อมธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อ เจ็ด การจัดทำรายงาน อี ไอ เอ ต้องดำเนินการโดยใคร กเจ้าของโครงการ ขอนักสิ่งแวดล้อมทั่วไป ขอนักวิชาการอิสระ งอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เฉลยกเจ้าของโครงการ ข้อ แปด พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมต้องมีการประกาศโดยใคร กผู้ว่าราชการจังหวัด ขอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอคณะรัฐมนตรี งอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสนอรัฐมนตรี เฉลยงอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสนอรัฐมนตรี ข้อ เก้า กองทุนสิ่งแวดล้อมจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไร กจ่ายเงินเดือนเจ้าหน้าที่ ขอสนับสนุนกิจกรรมของเอกชน ขอเป็นแหล่งทุนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม งอใช้ในกิจการของรัฐ เฉลยคอเป็นแหล่งทุนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ข้อ สิบ ข้อใดคือเป้าหมายสำคัญของพรบสิ่งแวดล้อมกเพิ่มการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขอลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติขอสร้างความรู้ให้ประชาชนงส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้สมดุล เฉลยงส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้สมดุล